เซลมันพาชมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ที่กำลังรับชมเซลมันอยู่ขณะนี้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้แล้วนะครับ เป็นรถที่เซลมันไม่ค่อยได้เอาลง YouTube นานแล้วครับ ตัวนี้ถือเป็นตัวเริ่มต้นของ Isuzu ของเรานะครับ เป็นแคปตัวเตี้ย รุ่น Space Cab 1.9S ครับ แต่งหล่อๆตามนี้เลยครับ งบก็แสนจะถูกครับ 39,000 บาทเท่านั้นเองสามารถเอาไปใช้งานเอาไปซิ่งได้ ลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ หรือเลือกอยู่นั่นเองก็รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นทางเลือกของลูกค้าเรานะครับสำหรับตัว S เรามาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าของตัว S ไฟหน้ากระจังหน้า ไฟเลี้ยวมีให้นะครับ มีให้ครบเลย นี่ก็เป็นมุมมองด้านหน้าของตัว Space Cab S นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังหาสเปค หรือว่าหารถใช้งานก็เซลมันก็แนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นรุ่นประหยัดแล้วก็ใช้งานได้ด้วยครับ ไปดูมุมมองด้านข้างครับสำหรับคันนี้ไปครับ นี่ก็เป็นมุมมองด้านข้างครับหล่อจัดทรงใส่แม็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเรา request มา บอกมายังไงเซลมันก็มีหน้าที่จัดให้นะครับ เดี๋ยวเซลมันพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าจะหล่อขนาดไหน ก่อนอื่นเราก็มาชมแม็กก่อนแม็กตัวนี้เป็นยางขอบ 18 นะครับโทษทีครับแม็กเป็นขอบ 18 ยางของเราเป็นขนาด 25550 โหลดจัดทรงเรียบร้อยครับ โหลด 12 หรือ 23 ก็แล้วแต่ลูกค้าเราเลยชอบแบบไหนก็จัดให้ได้ครับผมลายแม็กก็เป็นที่นิยมอยู่เลยครับตัวนี้ S1 RZ ครับ ชุดแต่งมาครบด้วยสีน้ำเงินครับสำหรับตัว S นะครับสำหรับตัว S สเปคของเรานะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างตัวรถพร้อมกับฟอนต์ตัวหนังสือ Space Cab เป็นแบบสติกเกอร์สวยๆเลยครับ ติดอยู่ข้างตัวรถครับ กระจกมองข้างรุ่นนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ รถสีขาวก็สีขาวสำหรับคันนี้แล้วรถเราเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองก็เป็นสีบรอนซ์เงินครับ มือเปิดสีดำครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับ ฟิล์มของเราเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยกันสาดมีให้ครับ นี่ก็เป็นมุมมองด้านข้างครับตัว Space Cab S ดาวถูกๆผ่อนต่ำๆลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาหาเซลมันได้นะครับไม่ว่าจะทางเบอร์โทรหรือทางไลน์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมมุมมองด้านท้ายรถกันบ้างครับไปครับ สำหรับด้านท้ายรถของเราครับมือเปิดท้ายก่อนเลยเนี่ยครับมาชมครับเป็นสีดำ ไฟท้ายวางในแนวตั้งครับ ใส่ป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะพร้อมส่งมอบแล้วครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วลูกค้าของเราจะมารับหลังจากเซลมันอัดคลิปหรือถ่ายคลิปคันนี้เสร็จนะครับ ไฟเบรกดวงที่3มีให้นะครับ กระบะ liner เป็นยี่ห้อแม็กครับเราใส่ให้เรียบร้อยครับ สำหรับตัว S ครับกันชนท้ายจะไม่มีนะครับของตัว Space Cab ของเรากันชนท้ายจะมีเริ่มต้นที่ตัว LDA ครับหรือว่าลูกค้าอยากใส่กันชนท้าย สอบถามบอกได้ครับ จัดให้ครับผม นี่ก็เป็นรถของเราหล่อๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว Space Cab นะครับ เนี่ยครับมุมมองหล่อๆกันเลยทีเดียวลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักหาเซลมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ เซลมันด้วยนะครับเซลมันก็ยังคงพาชมรถสวยๆของ Isuzu ป้ายแดงนะครับหลายๆรุ่นแต่งสวยๆหรือว่าทรงเดิมๆเพื่อเป็นทางเลือกของลูกค้าทางบ้านครับสำหรับ EP นี้คลิปนี้ครับเซลมันขอขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ